เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง สิบ อันดับของสังฆทาน ที่ทำแล้วได้ประโยชน์มากที่สุด มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณ ข้อมูลจากหนังสือเทพรักษาเทวดาคุ้มครอง โดยแก้วธารา ฟังจบแล้ว กรุณากด ซับสไครบ์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ จากการสำรวจของในถังสังฆทานสำเร็จรูป ถังเหลือง ที่เห็นวางขายกันทั่วไป พบว่ากว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของที่ไม่มีคุณภาพ ใช้งานจริงไม่ได้ เช่นผ้าจีวรสั้น และบางจนแทบจะเป็นผ้าซีทรู ใบชาเหม็น ผงซักฟอกที่วางมาข้างๆ กระดาษชำระหยาบและมีกลิ่นเหม็น แปรงสีฟันแข็งจนพระค่อนประเทศ เป็นโรคเหงือกอักเสบ สบู่ แชมพู ที่ถวายมีกลิ่นหอมแรง และผสมมอยเจอไรเซอร์ ทำให้พระผิดศีล ต้องปรงอาบัติกันทุกวัน มีศีลข้อห้ามการประทินผิวและใช้เครื่องหอม เครื่องชงดื่มมักหมดอายุ ถ่านไฟฉายหมดอายุ แบตเยิ้ม เป็นต้น หรือแม้แต่ตัวภาชนะที่ใส่ คือถัง ก็ยังทำจากพลาสติกคุณภาพต่ำ ใส่อะไรได้แป๊บเดียวก็ฉีก แตกพัง เป็นต้น จึงได้ไปสอบถามพระสงฆ์จำนวนหนึ่ง แล้วจัดอันดับสิ่งของสังฆทาน ตามความจำเป็นในการใช้งานรวมสิบอันดับ ซึ่งเรียงจากจำเป็นมากไปน้อยที่สุดได้ดังนี้ หนึ่ง เครื่องเขียน สมุดปากกา ดินสอ เนื่องจากพระสมัยนี้ต้องเรียนพระปริยัติธรรม และจดกำหนดนัดหมายต่างๆช่วยจำ บางรูปท่านเป็นเหรัญญิกดูแลค่าใช้จ่าย ยิ่งต้องใช้มาก แต่ไม่ค่อยมีใครถวายเครื่องเขียนเหล่านี้ พระท่านจึงต้องไปเดินหาซื้อเองเสมอ หากเราถวายไป พระท่านจะได้ใช้อย่างแน่นอน อันดับหนึ่งจึงตกเป็นของเครื่องเขียนไปอย่างพลิกความคาดหมาย สอง ใบมีดโกนตราขนนก หรือยี่ห้อยินเล็ต เนื่องจากพระต้องโกนผมทุกวันโกน แต่ใบมีดยี่ห้ออื่น พระใช้โกนผมแล้วเลือดสาด ท่านจึงใช้ได้แค่สองยี่ห้อนี้เท่านั้น อันหนึ่ง ใบมีดตราขนนกจะคมกว่ายินเล็ต ใช้ในการโกนครั้งแรก ส่วนยินเล็ตจะใช้เก็บความเรียบร้อยอีกครั้ง หากท่านใดถวายใบมีด ก็ได้ชื่อว่าช่วยไม่ให้พระต้องเสียเลือดเนื้อทุกวันโกน ข้าพเจ้าเห็นว่าได้บุญดีกว่าให้ยาอีกนะท่าน สาม ผ้าไตรจีวร ที่มีความยาวพอที่จะนุ่งห่มได้ มีความหนาพอเหมาะสม เพราะผ้าที่ติดมากับถังเหลืองมันทั้งสั้นทั้งเต่อทั้งบาง ทำให้พระท่านลำบากใจเวลาสวมใส่ ขาดความมั่นใจ และเสียภาพลักษณ์ที่ดีของพระสงฆ์ ผู้ใดถวายผ้าไตรจีวร จึงได้อานิสงส์มากนัก สี่ หนังสือธรรมะ สารคดี นิตยสาร หรือที่ให้ความรู้ด้านอื่นๆ เนื่องจากพระสงฆ์ มีหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนา จึงจำเป็นที่จะต้องมีความรู้ที่แตกฉาน ทั้งทางธรรม และรู้ทันข่าวสารบ้านเมือง เพื่อจะได้สาธิตยกตัวอย่าง ให้ชาวบ้านเข้าใจได้แจ่มแจ้ง การถวายหนังสือเหล่านี้ จึงถือเป็นต้นทุนแห่งธรรมทาน ให้พระท่านได้นำไปต่อยอด กระจายสู่ผู้คนให้อีกมาก ทั้งยังถือเป็นการลงทุนที่ไม่มีความเสี่ยง แถมได้ผลตอบแทนสูง น่าลงทุนเป็นอย่างยิ่ง ห้า รองเท้า เนื่องจากพระท่านต้องเดินบิณฑบาต ธุดงค์ ไปเรียนหนังสือ ไปกิจนิมนต์ตามที่ต่างๆ บางรูปต้องทำงานที่ใช้แรงงานในวัด เช่นก่อสร้าง ทำสวน สิ่งที่ต้องรับภาระหนักก็คือรองเท้า ที่มักจะขาดเสียหายอยู่บ่อยๆนั่นเอง รองเท้าจึงถือเป็นของใช้อีกอย่างหนึ่ง ที่มีความสำคัญอย่างสูง หก ยาหลักๆที่จำเป็น อันได้แก่ยาสามัญประจำบ้าน ยาแก้ปวดหัว ปวดท้อง ยาแก้ไอ แก้ไข้ ลดกรดในกระเพาะอาหาร ยาใส่แผลสด แผลเปื่อย แผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวก แผลผุพอง เป็นหนอง ผิวหนังอักเสบ เป็นหนอง เจ็ด ผ้าขนหนูสีสุภาพ ไม่จำเป็นต้องสีเหลืองก็ได้ เพราะผ้าขนหนูที่ติดมากับถังเหลือง มักหยาบเล็ก และคุณภาพต่ำ จนเอามาใช้ไม่ได้ในชีวิตจริง แปด ชุดคอมพิวเตอร์ ถ้าใครสามารถรวบรวมเงินได้เป็นกอบเป็นกำอย่างกฐิน ผ้าป่า ก็น่าพิจารณาถวายคอมพิวเตอร์แด่วัดที่ขาดแคลน ถ้าเป็นวัดที่อินเทอร์เน็ตเข้าไม่ถึงจะดีมากๆ เก้า น้ำยาเช็ดพื้น เนื่องจากพระท่านจะเอาน้ำยาเช็ดพื้นไปผสมน้ำถูกุฏิศาลาอุโบสถ เพราะนอกจากจะช่วยผ่อนแรงในการทำความสะอาดสลายคราบแล้ว บางยี่ห้อ ยังช่วยฆ่าเชื้อโรคที่อยู่ในมูลนกพิราบ ฉี่หมาฉี่แมวฉี่หนู เห็บหมัด และหมาวัดได้อีกด้วย สิบ แชมพู ถึงแม้ว่าพระท่านไม่มีผมแล้ว ทั้งนี้เนื่องมาจากเมื่อพระท่าน ไม่มีผมมาปกป้องหนังศีรษะเนี่ย ทั้งความร้อนฝุ่นละอองเชื้อโรคต่างๆก็จะเข้าถึงหนังศีรษะของท่านได้โดยตรง แถมการรักษาสมดุลความชุ่มชื้นของหนังศีรษะก็จะเสียไป เพราะไม่มีผมปกคลุม ทำให้หนังศีรษะของพระ มักจะแห้งและเกิดโรคผิวหนังอยู่เสมอ เช่นชนตุเป็นต้น สิ่งที่จะช่วยบรรเทาได้ก็คือ แชมพูยา ที่มีส่วนผสมปกป้อง และรักษาสมดุลของหนังศีรษะ แต่น่าเศร้าใจ ที่ไม่มีใครถวายแชมพู พระท่านจึงจำเป็นต้องใช้สบู่แก้ขัด ซึ่งทำให้ยิ่งคันหัวศีรษะแห้งไปกันใหญ่ ดังนั้น จึงขอท่านโปรดจำไว้ว่า เราควรซื้อแชมพูไปถวายพระ แต่ก็ควรเลือกสูตรกันนิดหนึ่ง ให้เป็นสูตรที่ดูแลหนังศีรษะ เพราะถ้าเกิดเราเลือกสูตรเพื่อผมนิ่มสลายดำเงางะเอ้ยไม่ใช่อ่านผิด เพราะถ้าเกิดเราเลือกสูตรเพื่อผมนิ่มสลวยดำเงางามไปถวายท่าน ก็จะไม่ค่อยเป็นประโยชน์กับพระท่าน ท็อป สิบ ของที่มีประโยชน์ดังกล่าวนี้แซงหน้าสังฆทาน พวกไมโลโอวัลตินชาเขียว ขิงผงสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันทิชชู่ ที่เห็นสลอนกันอยู่ในถังเหลือง และเพื่อลดความสูญเสีย ที่คนไทยเสียไปให้กับสังฆทานสำเร็จรูป ซึ่งคิดเป็นเงินหลายสิบล้านบาทต่อปี ของในถังพระท่านต้องทิ้งไปเสียเกือบครึ่ง ลองคิดดูว่า คิดเป็นเงินเท่าไหร่ ที่ต้องสูญเสียไปโดยไร้ประโยชน์ สุดท้ายนี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่มีจิตเป็นกุศล ขอให้บุญรักษาสาธุชนทั้งหลายด้วยครับ พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์